รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราลงพื้นที่กันที่จังหวัดนครนายกชมรมรื่นเริงลีลาศจัดพิธีเปิดอบรมจัดกิจกรรมอบรมผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพลีลาศประยุกต์ ที่ห้องประชุมวัดนาคลักขิตารามอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนายมงคลแก่นโพรองนายกเทศมนตรีเมืองนครนายกเป็นประธานในพิธีเปิดอบรม การจัดกิจกรรมอบรมผู้สูงอายุใส่ใจสุขภาพลีลาศประยุกต์ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพพัฒนาคุณภาพชีวิต แบบลีลาศสำหรับผู้สูงอายุนครนายก โดยมีนายธีรพัฒน์ อดิเทพสถิตประธานชมรมรื่นเริงลีลาศนครนายกกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการอบรมโดยมีประชาชนให้ความสนใจ เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมาก โดยวิทยากรมาบรรยายพิเศษอบรมทฤษฎีเบื้องต้นเกี่ยวกับการลีลาศการวางท่า ที่ถูกต้อง การก้าวเท้า การทรงตัว ท่าพื้นฐาน การฝึกปฏิบัติการลีลาศต่อเนื่อง การหมุน การเปลี่ยนทิศทาง จังหวะบิกิน จังหวะลุมบ้า จังหวะลุง จังหวะชะชะช่า จังหวะวอลเป็นต้น ด้วยชมรมรื่นเริงลีลาศนครนายกได้จัดพิธีเปิดอบรมจัดกิจกรรม อบรมผู้สูงอายุใส่ใจสุขภาพลีลาศประยุกต์ตามพรบผู้สูงอายุ พศ 2546 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พศ 2553 มาตรา 6 กล่าวว่าสิทธิของผู้สูงอายุได้รับการคุ้มครองส่งเสริมและสนับสนุนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพการฝึกอบรม เพื่อพัฒนาตนเองการส่งเสริมให้มีสุขภาพอนามัยให้แข็งแรงสมบูรณ์ สามารถดำรงชีวิตร่วมกับสังคมอย่างมีความสุข ชมรมรื่นเริงลีลาศนครนายกได้เห็นความสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ จึงได้จัดให้มีการจัดอบรมผู้สูงอายุใส่ใจสุขภาพลีลาศประยุกต์ดังกล่าวขึ้น